โครงการพัฒนาสื่อกีฬาต้นแบบปลอดเหล้าปลอดพนัน ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เป็นการดำเนินงานในการพัฒนาต่อยอดการทำงานต่อเนื่อง จากโครงการพัฒนารายการกีฬาต้นแบบปลอดเหล้าปลอดพนันผ่านแนวคิด รักกีฬาเชียร์กีฬางดเหล้าเลี่ยงพนัน สนับสนุนและพัฒนาเครือข่ายสื่อกีฬาน้ำดี ขยายแนวร่วมนักสื่อสารลดปัจจัยเสี่ยง สร้างการรู้เท่าทันเพื่อลดผลกระทบที่เกิดจากเหล้าและการพนันในสังคมไทย เป็นเสมือนกลไกการสร้างความรู้ และความเข้าใจให้สังคมได้รับการรับรู้ที่เท่าทัน เพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดละเลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์การพนันและปัจจัยเสี่ยงต่างๆ โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลัก คือ กลุ่มผู้ชมการแข่งขันกีฬา ที่มีพฤติกรรมการเปิดรับสื่อในการติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะถูกชักจูงให้เล่นพนันในกีฬา รวมไปถึงการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเวลาอันสมควร โดยโครงการพัฒนารายการกีฬาต้นแบบปลอดเหล้าปลอดพนัน ดำเนินงานภายใต้วัตถุประสงค์สองประการได้แก่ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสื่อกีฬาต้นแบบ ที่ไม่สนับสนุนให้ยุ่งเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง โดยนำเสนอเนื้อหาที่สอดคล้องกับจริยธรรมสื่อ และ สอง เพื่อสร้างนักสื่อสารลดปัจจัยเสี่ยง ที่รู้เท่าทันประเด็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการพนัน โดยขับเคลื่อนผ่านยุทธศาสตร์การดำเนินงาน สาม ด้านได้แก่ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง สื่อสารให้ความรู้เพื่อเท่าทันประเด็นเหล้าและการพนัน กลุ่มคนดูกีฬาด้วยการสื่อสารสาธารณะผ่านรายการกีฬาต้นแบบปลอดเหล้าปลอดพนัน รวมถึงสื่อสารพลังของภาคีเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและเครือข่ายรณรงค์หยุดพนัน ยุทธศาสตร์ที่ สอง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสนับสนุนรายการกีฬาต้นแบบปลอดเหล้าปลอดพนัน และให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายอย่างจริงจังเพื่อการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ โดยเน้นให้ความรู้กับนักสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ดำเนินรายการกีฬาต้นแบบโดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และแผนงานอื่นของสสสที่เกี่ยวข้อง ยุทธศาสตร์ที่ สาม สร้างแนวร่วมส่งเสริมการสร้างนักสื่อสารลดปัจจัยเสี่ยงโดยเน้นที่เครือข่ายสื่อและเครือข่ายเยาวชน เพื่อสร้างการเรียนรู้และพัฒนาเทคนิคการเล่าเรื่อง การนำเสนอประเด็นเนื้อหาอย่างสร้างสรรค์ รวมถึงเทคนิคการเผยแพร่ในช่องทางต่างๆในยุคดิจิทัล เพื่อสร้างนักสื่อสารหน้าใหม่ที่สามารถสื่อสารประเด็นในพื้นที่ของตนเองได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ